เล่าเรื่องผ่านตำนาน
ความเชื่อและพิธีฮ้องขวัญของชาวไทยภาคเหนือ คนไทยในสังคมภาคเหนือสืบต่อความเชื่อเรื่องขวัญมาอย่างช้านาน ทั้งชาวไทยใหญ่ ไทลื้อ ไทเขิน และชาวไทยภาคเหนือตอนล่าง มีความเชื่อว่าขวัญเป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายของคนทุกคน ขวัญมีลักษณะเบา เคลื่อนไหวได้ ไม่อาจเห็นเป็นรูปร่างได้ ขวัญแฝงอยู่ในคน สัตว์ และสิ่งของ เมื่อใดที่ขวัญอ่อนลงหรือหย่อน จะทำให้สภาวะของร่างกายและจิตใจของเจ้าของขวัญจะรู้สึกเสียใจ ตกใจ ท้อใจ เมื่อเจ้าของขวัญมีขวัญดี จะรู้สึกสุขใจ สบายใจ และกล้าหาญ มีพลังเต็มเปี่ยม ชาวล้านนาเรียกขวัญอยู่กับเนื้อกับตัว นอกจากนี้ชาวล้านนายังมีคำเรียกลักษณะที่อยู่กับเนื้อกับตัวว่า รู้คิง หมายถึงอาการของคนที่รู้เรื่อง รู้สึกตัว มีความรู้สึกเข้าใจทุกอย่าง ทุกขณะ พูด และการกระทำก็รู้สติ ขวัญเป็นพลังแฝงในจิตใจ เป็นนามธรรม ดูแลควบคุมกาย จิตใจ และวิญญาณให้มีดุลยภาพ ขวัญของชาวล้านนาจัดแบ่งประเภทเหมือนกับคนไทยท้องถิ่นอื่น คือ มีขวัญคน ขวัญพืช ขวัญสัตว์ และขวัญสิ่งของ ชาวล้านนามีพิธีกรรมโบราณ เรียกว่า พิธีฮ้องขวัญ หมายถึง พิธีเรียกขวัญให้กลับคืนสู่ร่างเดิม พิธีฮ้องขวัญเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อเรื่องขวัญกับศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ และความเชื่อในอีกอำนาจเหนือธรรมชาติ พิธีฮ้องขวัญจะทำในโอกาสที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีเหตุต้องจากบ้านไปไกล มีความเจ็บป่วยและเกิดอุบัติเหตุ หรือในกรณีที่มีบุคคลสำคัญมาเยี่ยมเยือนบ้านเมือง พิธีฮ้องขวัญของชาวล้านนา มักปฏิบัติร่วมกับพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์และพิธีสืบชะตา โดยจะมีปฏิบัติต่อเนื่องกัน โดยเริ่มจากการสะเดาะเคราะห์ การสืบชะตา และการเรียกขวัญ พิธีฮ้องขวัญยังคงปฏิบัติกันอยู่ในสังคมล้านนา ทั้งชนเผ่าชาวไทยล้านนา และชาวเหนือตอนล่าง มีบทบาทเป็นพิธีกรรมแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคม สร้างเสริมกำลังใจ และขัดเกลาจริยธรรม และพฤติกรรมคนในสังคม พิธีเรียกขวัญ หรือพิธีทำขวัญของชาวเหนือมีลักษณะหลากหลาย ได้แก่ การเรียกขวัญเด็ก ขวัญลูกแก้ว ขวัญนาค ขวัญสามเณร ขวัญผู้ป่วย ขวัญบ่าวสาว ขวัญผู้ที่จะเดินทางไกล ขวัญผู้ที่มาเยือน ขวัญผู้ใหญ่บ้าน และอาจารย์วัด ขวัญข้าว ขวัญช้าง ขวัญวัวควาย ขวัญเรือน ขวัญเสา ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเรียกขวัญมีหมอขวัญเจ้าของขวัญ ญาติพี่น้อง ที่เข้าร่วมพิธีเรียกขวัญ อุปกรณ์ประกอบพิธีกรรมมีเครื่องบายศรี ไข่ต้ม ข้าว กล้วย น้ำ ใบพลู หมากเมี่ยง บุหรี่ ด้ายดิบ และด้ายผูกข้อมือ ขั้นตอนของพิธีกรรมฮ้องขวัญคือ การเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรม พร้อมกับเชิญหมอขวัญมาทำพิธีตามฤกษ์ยามที่กำหนดในช่วงพิธี หมอขวัญจะทำการเรียกขวัญ โดยเริ่มจากกล่าวคำอัญเชิญเทวดา บทเรียกขวัญ ช่วงเรียกขวัญจะทำพิธีเสี่ยงทายว่าขวัญมาแล้วหรือยัง จากนั้นหมอขวัญจะเอาน้ำมนต์มาพรมให้เจ้าของขวัญ พร้อมทั้งอวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุข และใช้ด้ายสายสิญจน์มามัดมือด้านซ้ายของเจ้าของขวัญเพื่อให้ขวัญมา และมัดมือขวา เพื่อให้ขวัญนั้นอยู่กับเนื้อกับตัว จากนั้นผู้ที่มาร่วมงานก็จะร่วมรับประทานอาหาร และเจ้าของขวัญร่วมทานอาหาร ทานไข่ต้มที่ประกอบพิธี จากนั้นญาติจะนำเครื่องบายศรีไปวางไว้ที่หัวนอนของเจ้าของขวัญ โดยคำเรียกขวัญจะมีเนื้อความที่แตกต่างกันออกไปตามประเภทของพิธีกรรม เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างสุภาพชนภายใต้คลิป และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เล่าเรื่องผ่านตำนาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เล่าเรื่องผ่านตำนาน